ศิลปินแนวหน้านะครับและไอดอลต้นแบบของเมืองไทยอย่างพี่ก้อง-สหรัถ สังคปรีชาเพิ่งจะว่างเว้นจากการเป็นโค้ชในรายการ The Voice ล่าสุดครับพี่ก้องเปิดตัวผลงานหนังสือเล่มแรกในชีวิตที่มีชื่อว่าเรียวก้องโดยงานเปิดตัวหนังสือนะครับได้จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน
เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกกับหนังสือเล่มนี้
ก็ทำออกมาเสร็จแล้วก็รู้สึกดีนะ
อืม
พอมันออกมาเป็นรูปเล่ม
ครับผม
มีเรื่องราวที่เราได้ใส่เข้าไป มีรูปภาพ มีการจัดวางทางอมรินทร์เขาก็ทำได้ออกมาอย่าง น่าสนใจ น่าดูสวยงาม
อืม
แล้วก็ อยากให้ทุกคนซื้อไปอ่านกันครับ ผมว่ามีสาระดีๆ ที่น่าสนใจอยู่ในหนังสือเล่มนี้เยอะ แล้วที่สำคัญที่สุดใครที่ซื้อไปเราได้ทำบุญร่วมกัน เพราะรายได้ส่วนที่เป็นของผม
อา
ผมก็บริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อเด็ก
ครับผม
ครับผม นี่ก็มีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องอย่าลืมฉันทางช่องสาม คงจะ on air กันใน น่าจะไปปลายปีอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็หนังสือเรียวก้องครับ หาซื้อกันได้ตามแผงหนังสือทั่วไป คอนเสิร์ตนูโวก็มีอยู่เรื่อยๆครับ ตามที่ต่างๆ ติดตามกัน
พี่ก้องได้เปิดใจกับแฟนๆว่าหนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยเรื่องราวและแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเขาในแบบเจาะลึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาถึง ยี่สิบ ปีที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเรื่องครอบครัวครับหรือแม้กระทั่งเบื้องหลังชีวิตบนเส้นทางสายดนตรีและงานบันเทิงต่างๆนอกจากนั้นครับยังมีเพื่อนๆในวงนูโวมาร่วมบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวพี่ก้องอีกด้วย
แต่เป็นการยืนยันว่าการเล่นดนตรีกับวงนูโวจากวันนั้นต้องบอกตรงๆว่าพวกเราไม่รู้นะฮะว่าจะมีวันนี้ได้ ก็ต้องถือโอกาสขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้พวกเรานูโวมีวันนี้นะครับและมีสหรัฐสังคปรีชาที่เพื่อนที่น่ารักของผมคนนี้ด้วยครับ
และพี่หมิวลลิตามาร่วมบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวพี่ก้องอีกด้วย
ทำได้ยังไงทำให้คนทุกคนในกองถ่ายรัก และสามารถเรียกพี่ก้องว่าเป็นทูนหัวของบ่าวได้ ทูนหัวของบ่าวขนลุก
นอกจากนี้พี่ก้องยังได้มอบรายได้จากค่าลิขสิทธิ์จากหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดให้แก่มูลนิธิกลุ่มแสงเทียนอีกด้วยโอ้เรียกได้ว่าถึงหล่อแถมใจบุญขนาดนี้เนี่ยแฟนๆพี่ก้องก็ต้องไปทำความรู้จักกับเขาในมุมที่คุณอาจจะยังไม่ได้รู้จักในหนังสือเล่มนี้กับเรียวก้องกันแล้วล่ะครับ